มาเจอร้านแชมป์เอสเย็นนะครับ ที่ตรงข้ามมอมหิดลศาลายา แชมป์ปี 2023 เอสเย็น วันนี้ก็ได้โอกาสแวะนะครับพอดีมานั่งกินข้าว จะสั่งชิมดูสักแก้วหนึ่ง ตรงข้ามมหาลัยมหิดลนะครับ ร้านเอสเย็นแชมป์ ตรงข้ามมหาลัยมหิดลนะ ทุกวันนี้กาแฟมีการแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็น signature หรือเมนูเอสเย็นครับซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เจ้านี้ก็เป็นอีกเจ้าหนึ่งที่มี 3 สาขานะครับ อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่แถวแถวลาดกระบังนะก็ไปแวะไปชิมได้หรือ search ดูก็ได้นะครับ ร้านค้าตามนี้เลยครับลิตาคาเฟ่นะก็จะลองชิมดูนะครับเอสเย็น สาขามหิดลถุงหิ้วไม่ต้องใส่ก็ได้ในสาขาตรงข้ามมอมหิดล อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ลาดกระบัง แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่
อยู่ในกรุงเทพอะพี่สาขาเปิดใหม่แล้ว
สาขาอ๋อแต่สาขาลาดกระบังก็อยู่ใกล้
อยู่ฉลองกรุง
ฉลองกรุงอ๋อออกร่มเกล้าเลยสิ ได้ได้โอเคไปแวะโอเค ลองชิมดูครับ แชมป์ปี 2023 เอสเย็น